สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ก็มา เข้าโหมดเกี่ยวกับ วัตถุมงคลเช่นเดิมนะครับ ช่วงเย็นๆวันนี้ นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้นำมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ ถือว่าเป็นมีดยุคต้นนะครับ มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน เป็นมีดยุคต้นแล้วก็ เป็นช่างโบราณนะครับ น่าจะเป็นช่างช่วงแรกๆที่ ตีมีดให้กับทางวัดนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ดูกัน นะครับ เดี๋ยวเราก็มาชม กันเลยดีกว่านะครับเนี่ย นะครับ ก็เป็นมีดที่ มีความยาว นะครับ ความยาวประมาณ 7 นิ้วนะครับรวมด้ามได้ฝักเลย เดี๋ยวเราก็มาชมฝักกันก่อนนะครับเนี่ย ก็เป็นไม้ พยุงที่มีความเก่ามากๆนะครับเนี่ยธรรมชาติดูง่ายมากเลยนะครับ แหมก็ เป็นแหม ทองเหลืองนะครับที่แหมรัดเป็นแหมทองเหลือง ที่โบราณมากๆนะครับ พี่น้องก็จะสัมผัสได้เห็นได้เลยนะครับ ความเป็นธรรมชาติของแหมก็ดูง่ายนะครับ เนี่ย ก็เป็นมีดยุคต้นเลยนะครับ อายุก็100 กว่าปีแล้วนะครับถ้าเป็นมีดยุคต้น ก็นำมาให้พี่น้องได้ศึกษาได้ชมความเป็นธรรมชาตินะครับ ได้ ยนโฉมบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ เป็นตำนานเกี่ยวกับ วัตถุมงคลไปแล้วนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้ววัตถุของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็ มีหลากหลายหน้านะครับ แต่ที่โด่งดังมากๆก็ หนึ่งในนั้นก็มีมีดเทพสตราที่นำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมนี่แหละครับ เนี่ยคลาสสิกมากเลยนะครับ ก็มีโอกาสทำคลิปวิดีโออย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดก็ไม่ ได้ไปไหนนะครับ ส่วนมากก็ จะ อยู่กับที่นะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเพิ่งกลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ เนี่ยวันนี้ก็จึงได้มีโอกาส มาทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ศึกษา ได้ชมความเป็นธรรมชาติของมีดอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม เป็นพระเกจิอาจารย์ นะครับที่มีวัตถุมงคลโด่งดัง ต้นๆของเมืองไทย นะครับหรือว่าเบอร์หนึ่งก็ว่าได้นะครับเนี่ย นะครับก็ นำมาให้พี่น้องได้เยี่ยมชมได้ศึกษากัน ก็เรียกว่าเก่าในเก่านอกนะครับไม้ก็ มีความแห้งเป็นธรรมชาติสัมผัส ง่ายก็สบายตานะครับ นี่แหละผมก็ ด้วยพันธสัญญาของตัวเองนะครับจะทำคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของผมนะครับ ก็ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตาที่ ติดตามผมด้วยดีเสมอมานะครับสำหรับแฟนคลับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมก็ จะ ทำตามเจตนารมณ์นะครับ นำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันเป็นประจำเลยนะครับ เอาละครับก็ขออนุญาตวางส่วนของฝักไว้นะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องได้ ชมได้ดู มีด นะครับเนี่ย นะครับสัมผัสแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ เนี่ยงาก็ฉ่ำ นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นมีดไซส์กระเทยนะครับเป็นไซส์พกพา เนี่ยสวยงาม แหมรัดตรงข้อก็ เป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองโบราณมากๆเลย แล้วก็งาก็เป็นงาที่มีความฉ่ำ ฉ่ำมากๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูได้สัมผัสกันใกล้ๆเลยเนี่ย ร่องรอยการแตก การลั่นร้าวนะครับเขาเรียกว่า ธรรมชาติมาเต็มนะครับเนี่ย ฉ่ำเป็นสีน้ำผึ้งเลยนะครับ ร่องรอยการเข้ามีดแน่นนะครับกิ๊กมากๆเลยเล่มนี้ นะครับ ใบมีดก็มีความหนา เรียวปลายแหลมนะครับ เป็นกนกลายไทยที่มีความคลาสสิกมากๆเหล็กก็ ไม่เข้าสนิมนะครับ ที่เห็นก็มันจะเป็นคราบไคล ความเป็นธรรมชาติคราบไคลที่เก่า ตามกาลเวลานะครับ นี่พี่น้องก็จะ เห็นเลยความสวยความงามของ มีดเล่มนี้นะครับเนี่ย ก็จะเน้น ให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆนะครับ จะได้พิจารณาดูมีดยุคต้นนะครับสภาพเป็นอย่างไรเราก็มา เปรียบเทียบกันนะครับเราต้องเป็นคนที่ ชอบสังเกตนะครับ ลักษณะมีดเก่าคราบไคลความเก่ามันเป็นอย่างไร นะครับ นี่แหละก็ได้นำมาให้พี่น้องได้ชมได้ดูกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ ก็ถือว่าเป็น วัฒนธรรมนะครับที่เราควรอนุรักษ์ไว้เพื่อ สืบทอด ต่อไปให้นานแสนนาน นะครับถ้าจะกล่าวถึงหลวงพ่อเดิมก็ ทุกท่านก็จะรู้ ในนาม ของท่านก็คือเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับ เป็นเทพที่บันดาลความสุข ความเจริญรุ่งเรืองให้กับจังหวัดนครสวรรค์มาอย่าง ยาวนาน100 กว่าปีแล้วนะครับถ้ากล่าวถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ทุกท่าน ก็ต้องรู้จักหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะว่าท่านก็เป็น พระนักพัฒนา พระที่มีจริยาวัตรอันดีงาม นะครับ เป็นพระนักเผยแพร่พระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญก้าวหน้าและเป็นพระนักพัฒนา พระนักก่อสร้างนะครับเพราะว่าวัดภายในจังหวัดนครสวรรค์นี้ก็30 กว่าวัดนะครับ เมื่อนิมนต์ท่าน ให้ไปเป็นประธานในการก่อสร้างนะครับหลวงพ่อท่านก็จะมีเมตตาไม่มีการปฏิเสธนะครับท่านรับปาก ทุกๆที่นะครับทั้งที่ สมัยก่อน แต่ละวัดที่ไปสร้างด้วย เครื่องจักร เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ เป็นยุคโบราณเนี่ยมันก็จะหายากมากนะครับแต่ท่านก็ ใช้ความพยายามมุมานะ นะครับ ของท่าน ก็ทำให้ทุกๆวัดนะครับ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับจึงทำให้พระพุทธศาสนา มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคของท่านนะครับจนมาถึงปัจจุบัน นะครับเราก็ถือว่าโชคดีครับพี่น้องที่ ได้มาพึ่งพาอาศัยบารมีของหลวงพ่อนะครับ ทำให้ มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในหน้าที่ การงาน และความเจริญทางจิตใจนะครับนี่ก็สำคัญมากๆนะครับ เขาบอกว่า การ พัฒนานี้ก็ต้องเริ่มจากการพัฒนาจิตใจ ของเรานะครับ ไม่มีให้ปราศจาก ความโลภโกรธหลงนะครับ มันก็จะทำให้จิตเรา มีความสะอาดผ่องแผ้วนะครับ เราก็จะมาเน้นนะครับนี่แหละ พูดจาทักทาย เรื่องราวดีๆนะครับสาระ ธรรมที่มีประโยชน์ด้วยนะครับเพราะว่ากุศโลบายของหลวงพ่อก็ ต้องบอกกับพี่น้องนะครับ ท่านต้องการให้เราทำความดีนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็ไป ป้องกันพวก มนต์ดำคุณไสยนะครับสิ่งที่ ลี้ลับนะครับ สิ่งที่ไม่ดีต่างๆท่านก็ บารมีของท่านก็จะขจัดเป่านะครับทำให้เรามีสุขภาพ ร่างกายที่ แข็งแรงมีจิตใจที่มั่นคง นะครับ ก็ต้องเรียนกับพี่น้องจริงๆนะครับหลวงพ่อท่านเน้นให้เราสร้างคุณงามความดี เหมือนที่ เขาบอกนะครับ ฟ้าสูง แผ่นดินต่ำไม่มีใครกำหนดมันคือกฎของธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็ต้อง สร้าง คุณงามความดีเสริมสร้างบารมีนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ เราก็ อยู่ด้วยข้าวปลาอาหารหรือการสร้างอาชีพเพื่อให้มีรายได้มาเลี้ยงชีพกับตนนะครับณปัจจุบันของโลกมนุษย์แต่เมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรติดตัวเราไปนอกจากบุญกุศลที่เราสร้างมานะครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ จงมั่น ในการ สร้างความดีสะสมบารมี นะครับเพื่อให้เราไปสู่ ภพภูมิ ที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เอาละครับวันนี้ก็นี่แหละตามที่ได้นำ มีดเทศสตรา ของหลวงพ่อนะครับก็เป็นวัตถุมงคลที่เลอค่ามารีวิวให้ พี่น้องได้ชมความสวยความงามความคลาสสิก สมบูรณ์ แบบมากๆนะครับในวันนี้ เนี่ย นำมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับการทำคลิปวิดีโอปัจจุบันผมก็จะ ใช้ระยะเวลากระชับให้มากนะครับเพราะว่าบางทีบางท่านก็ มีภารกิจต้องทำไม่มีเวลามาดูนะครับก็ จึงให้เหมาะสมกับการเวลาในยุคของโลกาภิวัตน์นะครับ เรียกว่ายุคข้าวยากหมากแพงเนาะ เงิน 1,000 นี้ก็โอ้โหกว่าจะหาได้นะครับก็ สำคัญมากๆเลยหายากนะครับปัจจุบันเนาะ ไม่รู้ว่าใครกำหนดให้เงินมี มูลค่านะครับทำให้เราแบบบางคนก็ หาเงินจน ลำบากมากๆนะครับ จนไม่มีเวลาจะพักผ่อนก็เพราะเงิน เนาะเพราะนั้นเราก็ต้องรู้จักปรงจักวางบ้างนะครับบางโอกาส วิ่งหาอย่างเดียวมันก็เหนื่อยนะครับ ครูบาอาจารย์ผมท่านบอกว่า บางทีเงินเนี่ย เราหาแบบวิ่งหามันอย่างเดียวมันก็เหนื่อยนะครับ เพราะนั้นเราต้องทำเป็นทีเผลอบ้าง พอ คือ จริงๆเราก็อยากได้นั่นแหละแต่เขาบอกว่า หิวทำเป็นอิ่มนะครับแล้วมันจะมาพอมันมาแล้วก็จึง พูดง่ายว่ามาเต็มห้องแล้วจึงปิดประตูล็อกเลยทีนี้ไม่ให้ไปไหนแล้ว นะครับ เนาะก็มาพูดจาทักทายกันนะครับด้วยความรักความปรารถนาดีต่อกันจริงๆนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะมอบให้พี่น้องนะครับ ช่วงเข้าพรรษา3 เดือนนี้ก็ ขอให้ พี่น้องนะครับจงทำจิตใจให้สบาย หมั่นสวดมนต์ภาวนานะครับเพราะว่าการสวดมนต์ภาวนานี้มันจะเป็นเกราะกำบัง สิ่งที่ไม่ดี ไม่ให้มา สู่ชีวิตของเรานะครับเราสวดมนต์ภาวนาเราก็จะมีจิตใจที่สงบจิตใจที่เยือกเย็นนะครับสิ่งดีๆก็จะไหลเข้ามาในชีวิตเราอย่างแน่นอนเอาล่ะครับพี่น้องก็สมควรแก่เวลานะครับในวันนี้ ในการรีวิว ก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็พบกันใหม่ใน EP หน้าเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ขอจบการ รีวิวไว้แต่เพียง เท่านี้ ก็ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ
เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งขออภัยครับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาในโครงการพัฒนานักกีฬาวอลเลย์บอลเยาวชนสู่ระดับอาชีพที่ผ่านการคัดเลือกจาก